วันอาทิตย์ค่ะ ดวงชะตาของท่านกับเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ ไพ่หมอดาวจะบอกอะไรกับคุณท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ วันนี้เจ้าของดวงชะตารู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว มีความกังวลใจเกี่ยวกับลูกหลานบริวาร หรือคนใกล้ตัวหรือตัวคุณเองอาจจะนอนน้อยนอนไม่หลับนะคะ มีความกังวลใจรู้สึกไม่สบายนะคะ การเงินยังลื่นไหลนะคะ อาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับการเงินบ้างเล็กน้อย แต่ยังไงยังคล่องตัวอยู่ ส่วนหน้าที่การงานกังวลใจเกี่ยวกับการโยกย้ายนะคะ มาดูเรื่องความรักก่อนทีนี้ อุ้ยนะคะ ความรักช่วงนี้ก็รู้สึกไม่สบายใจด้วยเช่นกันนะคะ บุคคลที่3อาจจะทำให้ความรักของคุณนะคะ มีปัญหาพยายามปรับพยายามจูนกันอยู่นะคะ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ยัง ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นะคะ ให้ระวังคำพูดอารมณ์นะคะ หรือบางท่านคู่รักอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ หรือบางคู่เนี่ยนะคะอาจจะมีปัญหากันเรื่องบุคคลที่3คำว่าบุคคลที่3เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องชู้สาวเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นเครือญาตินะคะ หรือคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่จะทำให้เรากับแฟนเนี่ยรู้สึกมีปัญหากันนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็นะคะ เพศตรงข้ามนั่นแหละนะคะ บุคคลที่3นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดวันนี้ปล่อยผ่านนะ ถ้าเจอใครวันนี้วันอาทิตย์ก็ระวังเรื่อง นะคะ รักแทรกรักซ้อนนะคะ มาต่อเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพวันนี้นะคะ เจ้าของดวงชะตาอาจจะนอนน้อย นอนไม่หลับ ไมเกรน กรดไหลย้อนนะคะ หัวเข่า ระบบเลือดในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นระบบประจำเดือนนะคะ ถ้าเป็นสุภาพบุรุษก็ต่อมลูกหมากระบบขับถ่ายระบบฉี่เนี่ยค่ะ ช่องท้องทรวงอกนะคะ แล้วก็สายตา บางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามีปัญหาต่างๆมีอาการนะคะ ก็ต้องพบแพทย์นะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีอาการเหล่านั้นก็ให้ระมัดระวังนะคะ โชคลาภวันนี้นะคะ ใครชอบเสี่ยงนะคะ ความฝันอาจจะเป็นสื่อนำโชคแต่โชคของท่านหมอดาวให้แค่ 50% กับเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ 1814 แล้วก็158นะคะ สีเสริมดวงวันนี้ควรใส่สีน้ำตาลและขาวค่ะนะคะ <coughs> ทำบุญเสริมดวงทำบุญกับ สัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะทำบุญกับ ผู้พิการนะคะ แล้วก็ทำบุญด้วยน้ำดื่ม หรือการมูการไหว้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิหรือถือศีลนะคะ ปิดวาจานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าพูดอะไรไปก็ให้ระมัดระวังนะคะ คนใกล้ตัวหรือว่า บุคคลอื่นอาจจะมาพูดให้เรานอยก็ได้นะคะ เรื่องหน้าที่การงานเนี่ยนะคะ มีคนขัดแข้งขัดขา มีคนอิจฉาริษยาอยู่นะคะ ส่วนการเงินเนี่ย การเงินรั่วมากเลยช่วงนี้นะคะ ทั้งเอาไปเสริมสวยนะคะ หรือว่านะคะ ฟุ่มเฟือยนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ แต่ก็รายจ่ายเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่จำเป็นตัดไปก่อน ส่วนเรื่องความรักก็อย่างที่บอกนะคะ ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจนะคะ อย่าไปเผลอใจกันแล้วกันเนาะ ถ้าสำหรับใครที่มีคู่แล้วนะคะ วันอาทิตย์วันนี้สุขภาพก็น่าเป็นห่วง เพราะฉะนั้นทำใจให้เย็นๆ รู้เท่าทันจิตนะคะ วันนี้ทำใจให้เป็นพระแล้วทุกอย่างจะก้าวผ่านปัญหานะคะ ขอให้ทุกความกังวลใจคลี่คลายในวันนี้นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ